โๆครัเลงป็นขินี่ันจะลงบิดตนีเจ้าบมาคืนัคือ็เจ้าบิอนนี้นะตอนนี้ก็รที sí ่ได mm ้เดินทางไปแล้วพี่น้องเลยเ็งจับมาแลวนะเจ้าบิ่เ็ะเอาพักการยูหันไปเออหอมเป็นต่แสบเลยเนาะหอมเลยนเตะเตะแบบตบ มามาทุกคนกินข้าวแรงกับเดียวมันนี้โอ้ข้าวแรงกับลาบหมูนะหลายคนร้องแซ่บแซ่บสามัคคีเหมือนน่ตักทายสบายดีและก็สวัสดีที่ท่านที่ตามนะครับจุมมวันนี้กัยยำสิชวอยทุกคนเลยกัที่ได้พาเดินทางเข้าป่านะวันี้ก็หลายคนเลยไปครับ ทีมงานนะน่าดอนอาแล้วว่าน้าหม่น้านะวหน้าอาจจะอาจจะเลากไปทุกหญ่นึงเด้อกินมดบอเออถือว่าหลายคนในคัาป่าวันนี้น้อยจัดจัดไปไหนเนาะหนาวอ๋อว่าพีม่เคยเห็นหน้าอีกเธอว่าทำซะแนว มาใหมมาใหม่ก็บอ้ามชแนวบอทำซแนคือว่าหลายคนมันนี้มีพบ้านดอกนบ่วบอไปไม่นี้นะมีเขากำลังหาเ่องมาอยู่นะเอในพาาปไปชีวิตเออคือว่าหลายนเลยมันนี้สิกว่าคนพเกืบบแม่บเ่าวันนี้นะหากินประเนากกระทออ่มีมีรถได้มีรถได้เดินรถทุ่บ่าจะด้

พอดีเต็มทุกคนเลยเราทารกรเ, <c oughs> เต็มเลยทุกคนเลยไป,ไปแบบนี้มางกันไปก่อนละหากรไปกี่นี่นะเพราะว่ามากเขาทาอยูน่นี่เดี๋ยวทาทิ้งงานไปชิเคเริ่งก่อน <laughs> đây không? Không? bên đây đấy bên đây na phải trong cả này xíu nói Hả du hà đấy. Trong ní nè. là sân du hà đấy. Ừ. <laughs> ừ. มาหอนบรรยูคนเศร้านะทีไ้พาเด็กมาในยูดนกินก็พี่น้องเลยถือว่าทีไ้หาให้จูกินยูโฮยพี่ได้โอหัลงมาหากินข้าวอยู่อันเข็บแกงทุกคนเลยแกงให้เตย <c oughs> มาแล้วกับแต่ละคนมัมจะข้าเลย กินข้าวมาด้มาะมาก้ดกนข้าวกินข้าวกับใครใกล้เหรอแทปสทพส์ภเอ็ดซี่ซองบาวาดติดาำซองหากินติไร่ซอยด้เด้อมาหอดแล้วกระางไผ่เลยพี่น้องโอนักทเบอร์เหตุบ่า้ว่าทีมาหากินดีสินะ มาให้ากินบลลกประกาศเข้มนาวนะบลบลัประาศเข้มนาวเข้มนาจุดแจ้งแจ้งนี่คเะนาวหองใดตอนดึกได้เฉลายเข้มนาอยู่ห้องดไปีงป่าแต่ละคนกกินขนมเลยมาฮอดแล้วกันมาจุดนะมาฮอดกับชาเต็กโมกกปีงป่าเลยได้กินขาป่าปักเลบบ่

จะมาโซ่ให้มันไปเปื่อยอยู่ทอปลาแห้งอมเด็อโอ้โหหนาที่นอนดูนะจำห้องำคิดจำห้อคืองามเลยงายังตัดกอนเลยกูลืมซิเลยทำว่าไม่ยัง ให้สาเดินเพนเพ่นเป็นคนต่ำเด้อบอกหงบอกหอยจักลเจ็บท้องเก็บใจเด้อเคยต่มย่งตำเป็นแเด้อคนูอะไรอาเดินเพนมาได้วันนี้ได้แล้วมันออดตึง่ไไม่เราคนงามจะเจอกินขี้มือซับตึงเธอมันเฮอมันแสบแบเด้อเห็นบอกเจ็บแสบเด้อ มีดด้สาตงกลองสับลาบเลยนางเอกนางตามอยูมงเก้าโหคืออันนั้นโหคือควายโฮ่นี่ช่างช้มอะไรเน่ไม่แต่คนตาถึงจะได้เค่ะ จะได้ลองง้กมื่ออีึ้มาแข็งแข็งเลยมีต้องตติมื่อมันงอกประวัตินี่นะจักเห้อม่หายแล้วก็นยังมือง้องอมลดิงหน่ยน้องเพนจะให้แล้วขันเัาตาแล้วไม่ถึงมู่ยาดโงพยาาลละไม่ต้องขีอะไรโอ้ยตับบุเเอาโบงนะครุนให้มันอ้นะ เนี่ยหรืเนาะทำมหงุงไม่เคยจะได้กินำเงาตาต่อคลิปตอนนี้ก็ทำมังุงกันแล้วนะพาเดียวมาก,กี่เข้าบันนี้จามยังอันนั้นอะัรบังบังบูตายเลยหาบ้านนอนอหานอนแถดงเลยทากนอนอยู่ป่าป่น ตอนนี้ก็ถือว่าสมเอาก็พานได้กินข้ากินน้ำอิ่มนะอาจด้ออกไปหาลอดละแรกอีกทุกคนเลยจะได้ออกไปหาอยู่หาก,กินอีกขึ้นกานะอตอนนี้เราก็ได้เข้าป่าแล้วทุกคนเลยจะได้ไปหาในอยู่ในกินนะถือว่าไปาเมื่นกี้ก็ไปนันตีสามคนนะ เรมากะกายเติบเลยทุกคนเลยกาบิทันพร้อมไปเลยในโอกาสติดตามไปลุ้นน้ำเดียวว่าชิมาหรือบอมนันนี่ไปน้ำเดียวสามพลต้นมะกบกเพราะว่ามะกบกทรงนี้น้ำมันเลยไปน้อยอยังแต่มะเงินนะเพราะว่าเราจะได้ไปเบิ่งมะเงินก็่ามันชิยังหรือบอนะเพราะว่าหนูวายกินน้ะมะเงินตอนนี้

นี่เขาก็จะได้เลาะเมอได้ถือว่าม,มากอะเคยชิฮอทบอทแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวเลาะเมอเบิ่งทีมงานจะได้เปิดกินแรงวันนี้นะนนตอนนี้เขาก็มาฮ่อมันอยู่บนเสาได้เบิ่งไมโครก,ก็ให้กินไปเห็ดป่ากับนึ่งข้าวม,มั่งหนึน่งหลายพี่น้องปีงไปเลยนะชินช้นิ้นไปเลยโอ้ เป็นชิ้นหมูปาป่าแบบโบแมนจะเจอหมูป้าอยมูป่ายตะหมูบ้านเลยของอาตะบานเพื่อได้นกนะน็แมนบอกยาตะตาบอดอันนี้มากับไมโครกันหนึ่งเขาอายขึ้นแล้วเขาก่ะมาเข้ากุกแล้วทุกคนเลย เป็นละมีเช้มเบ้อังแจ่วียงแวนี่เมูกระมลกยกกินนกะรยัอีก้องชา้อกละชิ้นหมูน่ะหากับผักนี่บ่ก็หามากอะไม่โคเป็นผักแล้วละชิ้นหมูชิ้หมูมาตบานท้เลย เกินแช่บเดินมานี้เดินแ่แ้โอ้ชิหมูยังดียังไม่แช่เยอะเกบแกงไมนีแประกัน้จะคือป้าเขาจะพูดเลยเราเคยเอ็ดแบมโอ้ปวดริบปวดริบดูเลยเาเคยเอ็ดแบบ้เขาเบไม่บเบไักแซ่บแจบัก คคเคยก,กิน้เลยโคลาบน่ปานปลาก็มีได้ลาบเน้งเขาำปลาก็มีเลยน,น้ำปลาบ่มันอะไรก่อนลาบนีเสือประแดกอยู่บ่บ่แล้วนอ้แล้วไปเสืปละแดกแล้วก็เสื่อน้ำปลาอ่อะ ตอนนี้ก็มอค้างน,นนะเพราะชิเด้โคก่อนไปน้องไอ้โควมสุกกับเส้อน้ำชักหน่อยชิได้ออ่อไปวงเคิร์กได้ต้องเกิดหลายทีน้องอยู่เถิงชิซ <c oughs> ึอืงงม <c oughs> ต้องให้กินเจ็บแชบเด้อเถิงงามตา มามาซอยพักัผมจะยาวผมจะเกลียวจะเลยขึ้นนอนรับนี่เอ้อเชิละเกลวจนได้นอนทีหนึ่งจะงเนีน่อ่านนี่นี่ก็ชินหมูกับโคพดละทั้คนีไก่ชุกอนั ไม่ชอบปุ่งรอขอลุนแล้วปล,ล่ขลุนอ,อะไรโอคคโอแม่โคเขากันเนาะยอโคมเนี่ยกับป่ะนาะ <c oughs> ิมกนเนอค่อยเป็นผู้เฮ็ดคอยอย่อยชิมแฉบแล้วบาบอะไปปรุงมนันดิเขาเป็นเย็นก่อนอ พักก็ช่แล้วหรอลป่า่ะ้งงอเลยตอนเห็ดกินนี่เลยบัดยาเห็ดกินแล้วก็ย่องเลยเอางามอลีได้กกนี่กนเลย อันคันนันมีนี่เพราะมันมีเงินสดกระโอนกรนอยู่บัญชีกะนสูนูน,นกี๊เอาแซ่บปากลำบากตูดบ่น้องตเอาแซ่บปากลำบา,า,ากชอบปะฮะเจอพักเลย,ยโคโเด้คือพี่เจอโลกโคเด้ ให้ให้มันเย็นก <Yeah well, S 2> ่อนบ่ได้บ่บ่ได้เยอะจนแล้วุบจะเรอฟังอืเอะไรก็ำไมพวกบอนเวลาเสียบ เอาพักการยูฮันไปนะเออหอมเป็นแต่แสบเลยเนาะหอมแล้วก็เตะเตะดับเต็มระดับตื่นเต้นมากเลยระดับจอยตอนนี้ก็รับหมูเข้ากันแล้วนะเดี๋ยวทีได้หาล้างพักกันน้อยจอยไหมจอยอ่ะปีนเพื่อนี่นายปีนนกง่ายบหรอ อนา้าูอัอมออสาไก่นกกอะ <laughs> น่าจะเป็นแล้วแล้วแวตอนนี้ก็ตักแล้วล <c oughs> ะหมูกันไปกินบานนี้ ข้างเขื่องเด้อเราลดผุ้งามก็มูนนะงสวางทิ่แบรงร้อนดี่ายิมมัักอันนี้เจ้าวองเขาใช้จานเจ้า่างงานกันนะนิะนิดปิิปิดปปิดปดปิดปดปอดปดด มามาทุกคนกินข้าวแรงกัาเดีวมาหนิโอ้ข้าวแรงกัลาบหมูนะหลายคนแซ่บแซ่าวสามมิ้งมาหนิเข้าล่ะเขาค้างไว้ยังไงไมนี่กอดหรอกื้อนี่ลูกก็ือือมาแล้วนนดหลายพาบดนนะสู้ โอ้อิ่มแล้วเปล่าหน้าปชิวอิ่มป่โอ้อิ่มไปแท้ตัวนี้ก็จะว่าซึมห้าวกับฟาดเองกินข้าวกินน้ำอิ่มไหนะถือว่ากับนางเอนเดอร์ทุกคนเลยถือว่าหัวน้าดอนเพิ่อนกัมาแล้วว่ากินข้าวกินน้ำอิ่มแลนะละว่ามาหัวน้าดอนเพิ่อนก็ได้ยิ่งมูได้ถือว่าไปได้ไปน้ำดมมันเลยสำหรับคลิปนี้ก็ห้าวกับที่ได้ขอจบต้องเพ็นกรนี้ขอขโมกับแจที่ติดตามนะครับทุ เด็กหน้าพอได้ไหม